เราต้องมาแยกก่อนว่าหลงลืมกับขี้ลืมมันแตกต่างกัน เล่นไพ่ต้องมาดูก่อนว่าไพ่อะไร ต้องมีการวางแผน ต้องมีการผสมเลข นั่นก็คือการฝึกการคำนวณอย่างหนึ่งถูกไหมครับ ก็ยังแนะนำให้คนไข้ที่อายุเยอะนะครับ มีกิจกรรมอะไรอย่างนี้อยู่ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พบสุขตันสุหันนะครับ เป็นอายุรแพทย์ประสาทวิทยานะครับ ดูแลโรคสมองและระบบประสาทอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ แล้วก็อยู่ที่รักษาคลินิกเชียงรายครับ
ถ้าให้อธิบายง่ายๆโรคสมองเสื่อมเนี่ยเกิดจากอะไรคิดว่าพบในคนสูงวัยช่วงอายุประมาณเท่าไหร่อะ
โรคสมองเสื่อมนะครับ ก็คือโรคที่เกิดจากการที่มีสารผิดปกตินะครับ สะสมอยู่ในสมองเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเวลามันสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะแสดงอาการเมื่ออายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไป ก็จะมีอุบัติการณ์ของการป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมที่มากกว่าคนปกติหลายเท่าครับผม
แล้วมันมีอาการหรือว่าภาวะอะไรที่เราสามารถ checklist ได้ด้วยตัวเองไหม
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความทรงจำที่เลอะเลือนไป หรือความทรงจำที่ถดถอย โดยเฉพาะความทรงจำระยะสั้น มีการหลงลืมง่าย หรือทำอะไรช้าลง พูดช้าลง ทำอะไรช้าลงครับ หรือมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เช่นอารมณ์โมโหง่ายมากขึ้น หรือมีภาวะซึมเศร้าเนี่ยในคนไข้สูงอายุเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเลยนะครับ
เหมือนที่คุณหมอพูดไปว่าสมองเสื่อมกับอัลไซเมอร์มันคนละอย่างกันอยากให้คุณหมออธิบายความแตกต่างนิดนึงว่ามันต่างกันยังไง
ครับผมสมองเสื่อมเนี่ยมันเหมือนเป็นกลุ่มอาการหรือกลุ่มโรคนะครับที่เป็นก้อนใหญ่ๆอยู่ก็จะมีหลากหลายมิติในนั้นนะครับแต่อัลไซเมอร์เนี่ยมันคือโรคที่เด่นชัดเป็นส่วนหนึ่งของโรคสมองเสื่อมซึ่งอาการเด่นชัดของอัลไซเมอร์เนี่ยก็คืออาการหลงลืมครับมีความทรงจำถดถอยลืมง่ายโดยเฉพาะความทรงจำระยะสั้นอย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้
อย่างในวัยทำงานอย่างพวกหนูที่แบบมีอาการลืมฉับพลันแบบนับเป็นความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมไหมคะ
เราต้องมาแยกก่อนว่าหลงลืมกับขี้ลืมมันแตกต่างกัน หลงลืมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดในวัยสูงวัย ซึ่งอันเนี้ยมีความเสี่ยงจะพัฒนาไปเป็นโรคสมองเสื่อมจริงๆ แต่อาการขี้ลืมอย่างที่วัยทำงานนะครับ หรือในพวกวัยรุ่นที่มักจะเป็นกันเนี่ย อันเนี้ยมักจะเป็นอาการที่เกิดจากการที่เราทำอะไรบ่อยๆ ทำสิ่งเดิมซ้ำๆ โดยที่เราไม่ได้โฟกัส ความสนใจในเรื่องนั้นๆเนี่ยมันถูกทอนไป มันเลยทำให้เราไม่ได้โฟกัสในสิ่งเดิมๆตรงนั้นครับ มันก็เลยทำให้เราอ่ะขี้ลืมได้ง่าย ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กับการป่วยไปเป็นโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ในในอนาคตสักเท่าไหร่
คนที่สูงวัยนะคะเขาจะชอบเล่นไพ่กันเพราะเขาบอกว่ามันช่วยฝึกสมองทำให้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ไม่เป็นสมองเสื่อมอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันช่วยได้จริงไหมคะคุณหมอ
อือฮึ เล่นไพ่ต้องมาดูก่อนว่าไพ่อะไร ถ้าไพ่ที่ต้องใช้ความคิดที่เยอะ ต้องมีการวางแผน ต้องมีการผสมเลข นั่นก็คือการฝึกการคำนวณอย่างหนึ่ง ไอเนี้ยช่วย
แนะนำหรือว่ามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงแบบว่าสำหรับคนที่ป้องกันไม่ให้เป็นโรคสมองเสื่อมอะค่ะ
ฝึกสมอง ใช้ความคิดความความอ่านความจำ การใช้ไลฟ์สไตล์ต่างๆ ที่ต้องเป็นไลฟ์สไตล์ไม่ใช่แบบชิลเกินไปนะครับ ต้องมีการอ่านหนังสือ มีการฝึกคิดบวกเลข หรือพยายามหาทางแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ตรงนี้ต่างหากที่จะเป็นตัวช่วยป้องกันไม่ให้เราป่วยไปเป็น โรคสมองเสื่อมได้ดีขึ้นครับใช่ครับ
ถ้าเรามีผู้ใหญ่ที่บ้านที่เขาเป็นอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเราจะต้องดูแลเขายังไงอะคะ
แต่ผมอยากจะฝากตรงนี้นะครับว่าหนึ่งคนดูแลต้องใจเย็นและเข้าใจตัวโรคอย่างแท้จริงและให้การดูแลรักษาด้วยใจที่อยากให้เขาหายอยากให้เขาดีขึ้นจริงๆครับ